สวัสดีน้องๆ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map All Star กับพี่อีกแล้ว ใครรู้จักบ้างว่าพี่ชื่อว่าอะไรเนี่ย ไม่เคยบอกชื่อตัวเองเลยสักคลิป วันนี้พี่จะมารีวิวเพโรนานั่นเอง ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคน มันจะมีผีตามหลอกหลอนเราอย่างนี้ ไอ้นี่ไม่ใช่นะ เป็นของน้อง Demon Lord อีกแล้วนะ มาดู damage กันเลยดีกว่า เป็นตัวตีแอร์นะ วางแบบนี้เลย นี่หนูน้อยเพโรนานะ หมุนร่มปิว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  เปิดเอฟเฟกต์แล้วมาดูกัน อือหือฮอนโด น้อง น้องปล่อยวิญญาณเอาไประเบิดแถบอย่างนี้เลย เป็นตัวตีแอร์ที่น่ารักน่าดูเลยนะ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆ นี่อย่างนี้ ตากลมแป๋วเหมือนรูระบายน้ำเป็นญาติกับบล็อกลีแน่ๆเลย ตัวนี้ damage อยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ด นะ ระยะ สี่สิบสี่ วินาทีต่อการโจมตี พออัพเป็นขั้นที่หนึ่งนะ damage สองพันสามร้อย ระยะ สี่สิบห้า สี่ วินาทีต่อการโจมตีน้องไม่ต้องจกตกใจนะ คือตัวนี้เลเวลมันตันละ <laughs> ตัวนี้มันเป็นตัวที่เลเวลตันแล้ว damage มันก็เลยดูค่อนข้างจะแรง ขั้นสอง damage อยู่ที่ ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ ห้าสิบ สี่ วินาทีต่อการโจมตีฮะ เป็น เอ โอ อี แบบทรงกรวยนะทุกคน ต่อไปอัพเป็นขั้นสามฮะ damage แปดพันสี่ร้อยสิบแปด ระยะ ห้าสิบห้า เพิ่มทีละห้าเลยว่ะ สี่ วินาทีต่อการโจมตีนะ มันเพิ่มทีละห้าทีละห้านะ อัพเป็นขั้นสี่นะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะ หกสิบสี่ วินาทีต่อการโจมตีเป็นตัวที่ตีเร็วมากเลยนะ ดูสิ ไม่มีใครรอด พออัพไปจนถึงขั้น max นะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆระยะ เจ็ดสิบสี่ วินาทีต่อการโจมตีนะ เพโรนาจะใช้ระเบิดฮอลโลไปอย่างนี้พุ่งเข้าไปหาศัตรูแบบนี้เลย เออ เป็นตัวที่รีวิวจบเร็วเหลือเกินนะ โอ้ น้องเป็นของ Demon Lord <laughs> ขอเขาบอกอีกทีหนึ่ง เขามาในธีมผีนะ อ่ะ เพโรนานะ ใช้เงินค่อนข้างจะถูกเลยสามารถวางได้หลายๆตัวเลย ถ้าเราเอาเพโรนามาวางรวมกันแบบนี้มันจะสวยไหม ด้วยเอฟเฟกต์สีชมพู มันคือสีชมพูยังไงเล่า สวยดีพี่ชอบ แค่เพโรนาเนี่ยก็สามารถวางใส่เดี่ยวได้แล้วนะ เออ ไม่ต้องมี buff อะไรเลย รอด แค่นี้ก็รอดแล้ว wave สิบเอ็ดแล้วทุกคน รอดแบบสบายๆเลยด้วยนะ เอามาวางเยอะๆเลย วางสัก แปดตัวมันจะเป็นยังไงวะ อ่าโอเค เพโรนาเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ rare มากๆเลยนะทุกคน แล้วก็หาซื้อได้ยากมากๆด้วย ตอนนี้มันไม่มี มันไม่สามารถเปิดจากตู้สุ่มหรืออะไรได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นตัวกิจกรรมใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่จะได้มาต้องหาซื้ออย่างเดียว ก่อนจะซื้อศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะ อย่าว่าไม่เตือน เพราะว่ามันมีคนหน้าแหกอยู่แถวนี้ยังไงเล่า ขอบคุณ fan art จากน้องสลาม แล้วเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย